อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม The Crew Motorfest กันอีกแล้วนะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่นเคลียร์ playlist กันต่อ หลังจากที่คลิปที่แล้วอ่าเราเล่น playlist นี้ไปนะ Hawaii Scenic Tour เนาะซึ่งยังเล่นไม่จบนะ ยังเหลืออีก สาม สนามสุดท้าย สามสนามสุดท้ายนี่ก็จะเป็นสนามแข่งเรือนะครับ แข่งเครื่องบินแล้วก็แข่งรถทั่วไป ซึ่งเดี๋ยวเราเล่นกันต่อเลยแล้วกันนะ สนามแข่งเรือ มันก็อยู่เอ่อไม่ไกลจากเราเท่าไหร่ เดี๋ยวเราดูซิอยู่ตรงไหน ชิปอ่ะอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับมา เดี๋ยวขับไปนิดนึง ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้านิสสัน สี่ร้อย แซด นะ Fairlady Z ไปครับผม รู้สึกมันจะลัดได้เนี่ย เราลัดได้ไหม ลัดไปตรงนี้เลย เฮ้ย ได้อยู่ ลุยป่าไปเลย มาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่ากับการแข่งเรือนะคลิปนี้ โอเค จอดนิดนึง มา ความยากก็เหมือนเดิมนะ ปรับไว้ที่ระดับ สี่ โอเค เริ่มกันเลย มาแข่งเรือนะ โอ้โห เรือดูแบบ โคตรแรง โคตรซิ่งอะ่ะ แล้วดูแบบยาวมากเลยลำนี้ ดูดิ โอ้โห เรือโคตรยาว เฮ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย ผมใช้ได้อยู่นะ ความแรงเอาเรื่องอยู่ ผมว่าใช้ได้เลย อุ้ย ข้างหน้ามีเหินกันด้วย ไปครับ เออในตัดหน่อย เหลือกดในตัดได้นะเกมนี้
Glad to see you're seabound.
โอเค ไปครับ ตามเส้นเหลืองไป โหเล่นยากเหมือนกันนะ ผมว่าการควบคุมมัน มันก็ มันก็ไม่ยากขนาดนั้นนะ แต่มันก็ควบคุมค่อนข้างต่างจากรถนิดนึงนะ ไปครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ข้างหน้าเกาะกันเป็นฝูงเลย หาช่องแซงไม่ได้เลยอะ
It might not look it,
บังกันไปหมดเลย ว้าว
but the way the buoys move,
เอ
the sea is rough.
อแต่ตัดหน่อย โอเค เฮ้ย เกยกันไป เกยกันมา อะไรวะเนี่ย โคตรมั่ว ไปครับผม โอ้โหทิ่มกันไปทิ่มมา ของจริงน่าจะพังกันไปแล้วนะทิ่มกันขนาดนี้ อืมในตัดไป โอเค กดหมดหลอดนะครับ โอ้โห ข้างหน้าเหินกัน กระจุยกระจายฮะ เออ โอ้โห โดนแซงแล้วอะมันแซงเราง่ายจังวะ โอเค
Gee,
เหินไปหนึ่งที
it's time to prove your skills.
ของจริงท้องเรือน่าจะ พังนะเมื่อกี้
These waves are not easy to navigate.
โอ้โห เล่นยากเหมือนกันนะ แซงได้ค่อนข้างยากเลยอะไม่เหมือนกับตอนแข่งรถอะแข่งรถมัน
Full starboard.
รู้สึกแซงแซง
After that huge rock,
ง่ายกว่านี้นะ
there's a killer view of the eastern mountains.
โค้ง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  เออ แต่เวลาเข้าโค้งรู้สึกเข้าโค้งง่ายกว่าตอนแข่งรถนะ ไปไปไปผมยังอยู่ที่หกอยู่เลยอะ ขออันดับต้นๆได้ไหม ขอสัก top สามได้ไหม เขินกันมันแล้วโอ้โห มีถ่ายรูปด้วย อืม
You're brave like a true Hawaiian sailor.
ไป
Not many know it, but a thousand years before Columbus stepped foot on the Americas,
ผมเหยียบมิดแล้ว นะ มันได้แค่นี้จริงวะทำไมคันอื่นมันรุนแรงกว่าเราจังวะ
we were already exploring a country bigger than Russia,
โคตรโกงดูดิมันอยู่ๆมันก็พุ่งไปนู่นแล้วอะ
Polynesia.
นี่ผมเหยียบมิดแล้วนะ
Ancestral people of Hawaii found their way using the best kind of G P S, the sky and the
ได้แค่นี้ครับ ผม แล้วเหมือน สนามนี้เขาไม่ได้ต้องการให้เราได้ที่หนึ่งนะ แค่จบเล่นจนจบก็พอ โอเคไป ครับชิวๆสบายๆนะสนามนี้
I'd say that made us the greatest explorers on the face of the earth, right?
เหมือนมาขับเรือ เล่น เหินอีกแล้ว
<laughs> Don't mind my pride,
เนี่ยผมกดเร่งแล้วตามลำอื่น ไม่ทันเลยอะ
because our wayfinding traditions help define who we are.
นี่คือผมกดสุดคันเร่งแล้วนะ เหมือนคันอื่นมันเหมือนลำอื่นจะนำเราไปเรื่อยๆเลยอะ สตาร์ทหน่อยแล้วกัน
Look to your right. We've come back to Kaneohe.
กดหมดหลอดเลย ก็ยังไม่ทัน ผมว่าผมไม่เหินดีกว่า เฮ้ย checkpoint checkpoint
This swell must make fishermen happy.
เดี๋ยวเลย
Taste the ama ama if you can. Simply, oh no.
โอ้อยู่รองโหลครับผม มันตามไปไม่ขึ้นเลยว่ะ เล่นยังไงวะเนี่ย ใครที่มีเทคนิคดีๆในการแข่งเรือในเกมนี้ก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะ เนี่ยผมขับตามลำอื่นไม่ทันเลยอะ ทั้งๆที่ก็เหยียบมิดแล้ว เออ เหมือนลำด้านหน้ามันจะขับช้าเออขอแซงหน่อยครับ อ่าขึ้นมาอยู่ที่หกก็ยังดี จากที่เจ็ด ผมว่าเรือมันเล่นไม่ยากนะแต่รู้สึกว่าบอทที่แข่งด้วยมันจะโกงเกินไปหรือเปล่า มันรู้สึกแรงกว่าเราเยอะมากเลยอะ
Another shipwreck graffiti.
ตามยังไงก็ตามแทบไม่ทันอะ ตามยากมาก
Port side!
โอ้โหแสงแยงตา ภาพสวยเกินนะ แดดสมจริงเกิน แสบตาไปหมดแล้ว รู้สึกสนามนี้เราจะได้แค่ ที่หกว่ะ
Cruise finishes at
กับการแข่งเรือนะ
Vanana, the Rabbit Island.
เออ
Don't look for the rabbits though,
รู้สึกบอทมันโกงไป หน่อยอ่ะบอทมันดูแรง
none left.
กว่า
They were all moved to another place, like far.
แรงกว่าเราเยอะเลยอ่ะ
Something.
โอเค จบไปที่หกนะ แต่ก็ finish event อยู่ แค่เล่นจบก็พอนะสำหรับสนามนี้ มาถ่ายรูป โอเค ขับขึ้นบกนิดนึง
The Motorfest has made a hit for a budding sailor.
สนามต่อไปรู้สึก จะเป็นสนาม แข่งเครื่องบินนะ น่าจะยากกว่าเรือ
Battery, the Proto M K two is now yours.
เดี๋ยวขอขับไปขึ้นบก ก่อน เปลี่ยน เป็นรถ
How about some elevation?
ชึบ โอเค เป็นสองพันของเรา
You're about to take in the island from a whole new perspective.
รู้สึก สนามต่อไปจะอยู่ห่างจากเราแค่ประมาณ
The sky.
ไม่ถึงสามโลนะ
A tourist's dream.
ขับไปแบบชิวๆแล้วกัน
But you're no tourist, you're a pilot.
เบรกเบรกเบรก เอ้ยเบาเบาโอ้โห เอาเสาไฟไปต้นหนึ่ง น่าจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะบนเขาเลยเหรอสนามนี้ ขับขึ้นไป
It.
มาสนามนี้เราจะได้ขับเป็นเครื่องบินกันบ้าง เริ่มกันเลย โว้ ลำนี้เลยเหรอ มาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่ากับการขับเครื่องบินนะ เออปกติก็เคยขับอยู่นะในแมป โหมดฟรีไดฟ์แต่ว่าพอมาแข่งแบบนี้จริงจังไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เอาเครื่องขึ้นยังไงวะเนี่ย ต้องค่อยๆล่อนขึ้นด้วยโอเค เชิดหน้าขึ้น อ่าโอเคโอเค
Welcome aboard.
การบังคับเครื่องบินใน ทุกเกมนั้นยาก
Ready for a little tour of the island from the sky?
เสมอสำหรับผม และยิ่งเป็นเครื่องบินอย่างนี้ด้วยผมรู้สึกว่ามันจะบังคับยากกว่าปกติ
You remember the falls in Manoa Valley?
แบบเป็นเครื่องบินใบพัดแบบเนี้ย
Look, straight ahead.
โอเคค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว กดตัดได้ด้วยนะ ชิปอ่าแจ๋ว ด้านหน้าต้องเอียงนิดนึงเหรอ เอียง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 โอเค เฮ้ยเฮ้ยเขาเขาเขาเกือบแล้วกู เออขึ้นยังไงวะเนี่ยเข้ายังไงวะเนี่ยโอ้ยได้อยู่เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ก้มหัวลง
Honolulu in the light of the setting sun.
ก้มหัวลงก้มเลี้ยวนิดนึง อืมแจ๋ว
By the way,
ด้านหน้าด้านหน้าลงนิดนึงลงนิดนึง
Kaneohe must be great at this time.
โอเคโอ เคเลี้ยวนิดนึง
Head over the mountains and see for yourself.
แจ๋ว สตาร์ทหน่อยครับ เพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็ว อ่าสวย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 ยังไม่พังยังไม่ชนอะไร เฮ้ยด้านหน้ารู้สึกจะเริ่มยากแล้ว ขับขึ้นขับขึ้น แล้วก็เลี้ยวด้วย ไปครับ อึ๊บอึ๊บโอ้ยสูงไปเกือบชน แต่ยังไม่ชนยังได้อยู่
We're gaining altitude.
ยังรอดอยู่ฮะเฮ้ยเปลี่ยนมุมกล้อง เออมุมนี้น่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า เออว่าผมเปลี่ยนมุมกล้องเป็นมุมนี้ดีกว่าเวลาขับเครื่องบินรู้สึกขับง่ายกว่ามุมเมื่อกี้เยอะเลย มุมนี้กล้องมันจะเลี้ยวตามเครื่องบินนะมันจะหันตามเครื่องบินเลย
Look to your right. No lies here.
โอเค
The beautiful Molokai.
แจ๋วลงนิดนึงเออมุมกล้องนี้คล้ายๆแบบมุมกล้องใน จี ที เอ เลยเวลาเล่น จี ที เอ ขับเครื่องบินก็มุมประมาณนี้แหละ
The next landscape deserves a photo.
โอเค แจ๋ว
A suspension bridge over the Kahana State Park.
เร่งความเร็วนิดนึง ด้าน หน้า
That valley leads to the ocean.
อุ้ยเดี๋ยวนะซิกแซกเหรอซิกแซกเหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
There used to be dinosaurs around here, like
เอ้ยชน ชน อืมนั่นไงชิบหาย
thirty years ago. It was for a little Hollywood movie.
โอ้โห ยาวเลยครับผม ย้อนขออนุญาตย้อน นิดนึง
They were there, I swear.
มีระบบย้อนขอย้อนนิดนึง ผมว่าตรงนี้เรามาเร็วไปแล้วเรามาสูงไปฮะ เบรกได้ไหมเนี่ย มีระบบเบรกไหมเนี่ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เออ เฮ้ยรู้สึกเราจะช้าไปว่ะช้าไปห้าวิ โอเค เหมือนตอนย้อน มัน
Be careful when you dive.
ไม่หยุดเวลาให้เหรอ
You'll pick up speed.
มันไม่ย้อนเวลาให้เหรอ หายละ ไปครับไปครับ
Welcome to Wahiawa, old seat of government, the area of old called Lihue.
ขับยากอยู่เหมือนกันต้องใช้สมาธิค่อนข้างเยอะ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวชนโอเค
You see that huge fruit?
เหมือน จริงๆมันก็ไม่ได้ชนนะ
The city is the place of the famous pineapple plantation and its giant maze.
มันสามารถขับทะลุไปได้เลย
You could come back here after our trip. This is where the Electric Odyssey playlist begins.
โอเคขับไปตรงตรงช่องตรงช่องตรงช่องสวยๆ แจ๋ว ไปครับผม ในตัดกดเกือบหมดเลย โอเค
The trees are scarce.
เฮ้ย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 
You are back in the land of heaven.
โอเค เข้าได้อยู่ ที่ผมเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะผมใช้สมาธิอยู่ <laughs> ต้องใช้สมาธิสูงมาก โอเค ไปครับผม โอ้สนามโคตรยาวโคตรไกล ขับมาตั้งนานเพิ่งจะได้หกสิบกว่า เปอร์เซ็นต์นะ
That's the Keck Observatory. Go there when the sun's still low.
โอเคตั้งลำนิดนึง ตรงนี้
You simply must immortalize this moment.
ตีโค้งตีโค้งตีโค้ง แจ๋ว โอเค อันหน้านี่เข้ายังไงดีวะ ฮึบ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 แจ๋ววันหน้านี่ยากกว่า กดหัวลงเฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหายขออนุญาตย้อน ไม่รอดวะอ๋อเวลาย้อนแล้วเวลามันไม่นี่ด้วย เวลาไม่ถอยหลังด้วยเวลาย้อนช่างมันแล้วกันตรงนี้ข้ามไปเลย
Oh, mean. Bro, they got graffiti on the floor.
ข้ามได้นะ
That's news to me.
สนามเครื่องบินนี้กดย้อนไม่ได้ว่ะคือมันย้อนได้แหละแต่ว่าเวลามันไม่ได้ย้อนตามเรานะ ข้ามได้ก็ข้ามไปเลยไม่ต้องย้อนแล้วกัน
Enjoy Kalaeloa for a while. I'm afraid we're getting closer to the end of our tour.
ตอนย้อน เวลามันยังนับต่อ โกงไม่ได้อะสนามนี้ โอเคไปครับยาวๆไป ตรงนี้ตรงยาวไปเลย ตรงยาวไปเลย ตรงยาวเลยว่ะ สบายๆแล้วตรงนี้ขับง่ายหน่อย เมื่อกี้ขับยาก ทั้งโค้งทั้งขึ้นทั้งลง งงจัด ตรงนี้ไม่มีอะไรนะตรงยาว ชิวๆไอ้ตัดกดกดจะไม่รู้จะกดยังไงแล้ว กดจนเกลี้ยงครับ เออวิวสวยดีนะ ตรงนี้โค้งนิดนึง
Pu'uloa,
แจ๋ว
the most infamous bay on Oahu. You're gonna want a picture of this. Snap away.
โอเค ถ่ายรูป เอ้ยกดตามไปเกือบละ
Let's start our descent and get ready for the landing.
เออ จะลงจอดแล้ว ตรงนี้รันเวย์เหรอ อ่าลงจอดนะรันเวย์
We're arriving in Honolulu, the last stop of our trip.
โว้เรียบร้อย ผ่านอยู่นะ ได้อยู่ ผมว่าจริงๆการขับเครื่องบินก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่ว่าต้อง เอ่อทำความคุ้นชินนิดนึง โอเคได้เครื่องบินมาเป็นรางวัลนะหนึ่งลำลำนี้
Well done. Let's move on.
สนามต่อไปอยู่ตรงไหนวะขอกดดูนิดนึงเอาอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่าตรงนี้เอง นะครับ เออเดี๋ยวเราขับรถไปดีกว่า ซึ่งเราเปลี่ยนเป็นรถก่อน เปลี่ยนเป็น เอ สองพัน ก็ช้าไป ขออนุญาตเอ่อเปลี่ยนเป็นรถอะไรดี เอาเป็นเอ่อเอาเป็น Zonda แล้วกันนะซื้อมาก็ขับให้มันบ่อยๆหน่อยจะได้คุ้มๆ ซื้อมายังขับไม่ค่อยคุ้มเลยคันนี้ ไป
You've shown your worth by flying the veteran. Now it will fly only for you. The chance for the F four U Corsair is yours. A present from the Motorfest.
เบรกเลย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 เบรกช้าไป มาสนามนี้ กลับมาแข่งรถกันปกติกันบ้าง ไป ได้ขับเป็น Honda Civic Type R นะ
Auē! Pamehana mai ka lā. A hauʻoli
ฉากเปิดอยู่ในเมืองครับผมสนามนี้
mai nō ke ola. Ua lohe paha ʻoe no Maui? Maui a piki, Maui a hoʻopā i ka lā.
ฉากเปิดสวย ดี
Maui nui a iwaiwa. E ʻole o Maui. Piha pono ai ke ao i ka mehana o ka lā.
มา โอ้ไม่แต่รถซิ่ง แต่งลายเฟี้ยวๆกันทุกคันเลยว่ะ รถเราก็ลายเฟี้ยวเหมือนกันนะ ลายดอกไม้แบบฮาวายเลย ไป ไปครับ สบายๆชิวๆ ขับแบบชิวๆนะ เดี๋ยวค่อยๆแซงขึ้นไปแบบใจเย็น
Honolulu, gathering place.
โอเค
This is where I live.
ไปไปไป ไป
So many things to show you. But
เบรก เบรกเบรก
we only have time for one race.
เฮ้ยแป๊บเดียวแซงขึ้นมา
So,
ที่ ที่สี่แล้วว่ะ
how do you feel about going on a street party?
เบรกชนตูดนิดนึง
Look at this building.
ในตัดหน่อย
It's like the town's welcome.
ไอเซเว่นขวางขอแซงหน่อย ดิ
You'll see a lot of them in town.
อ่าในตัดหนีเราเหมือน กัน
All of them with its own style
เบาเบาเบาโค้งโค้ง โอเค แซงขึ้นไป โว้เหินบันไดอย่างนี้เลยเหรอ โคตรโหด ไปครับ ด้านหลังก็จิ้มตูด ไปครับ ไปครับ แซงไอเซเว่น โว้ เหินอีกแล้ว
Right, driving in the state capital. Crazy.
โอ้โหโว้เหินเก่งมากขนาดนี้
Pay attention.
อืม กำแพง
An amazing mural on your right, too.
ทามิยาสไตล์
Kameha Hadar's art. Two generations linked by Hawaiian culture.
โอเค ด้าน หน้าเป็น เอ็ม เอ็กซ์ไฟว์ นะเมียต้าซึ่งโคตรแรงเลยว่ะ
Beautiful.
ตามไปครับ ตามไปโอ้โหขับ กันบนหลังคาโดมเลยนะ
The race is getting crazy. Don't miss the next one.
<laughs> โคตรแฟนตาซี สนามนี้ แล้วเราก็โดนแซงแล้วเรียบร้อย ตกไปอยู่ที่ห้า อืม โดดข้ามแซงไป
You remember Lono?
โคตรเฟี้ยว
That's him with Kaikilani,
เฮ้ย ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแล้วว่ะแบบงงๆ
the moment he loved.
ฟุกๆ ได้ไงวะเนี่ย ไปครับ ในตัดหน่อย หนีข้างหลังนิดนึง โอเค ยังไง ยังไง ไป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  โอ้โห เสียงเทอร์โบโคตรเพราะเลยว่ะคันนี้ เฮ้ย เหมือนจะตามมาแล้วข้างหลัง ผมมีที่เหินด้วยว่ะ แต่ผมไม่เหินแล้วกัน ขับทางปกติแล้วกัน ทางปกติก็เหินเหมือนกันนิดนึง เดี๋ยวนี้เบรกหน่อย โค้ง อืม เดี๋ยวนะ โอ้โห เสียงซิ่งซิ่ง อยู่ใกล้ๆเลย บี เอ็ม นะ ตามมาแล้ว
Bruh, check out these Hawaiian patterns.
ไปครับ
Celebrates the oceanic people and all of the great heritage and traveling across the great expanse.
ไป
Made by my boy,
คือตอนนี้เราจะขี่ออกจาก เมืองแล้ว
another local, Corey Town.
มาอยู่แถวริมชายหาดนะ ชายหาดโคตรสวยเลย น้ำโคตรแบบ โคตรฟ้า ว้าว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 เกือบหลุด ได้อยู่ ไปครับ ในตัดกดซะหน่อย ไม่ค่อยได้ใช้เลยวันนี้ เหยียบไปมิดๆด้านหลังก็ตามเรามาเรื่อยๆเลย ไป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  เหยียบไปทางตรงครับยาวๆยาวๆโอ้โหทิ้งห่างละเราเริ่มทิ้งห่างละ เฮ้ยเบรกเบรก โอเคด้านหน้าโค้งครับผม เบรกเบรกหน่อย ได้อยู่ไปครับ ชิวๆเลยว่ะ รู้สึกคลิปนี้จะชิวๆนะแต่ละสนามคือแบบชิวๆทั้งนั้นเลย ชิวๆในที่นี้คือหมายถึงแบบขับสบายๆนะไม่ต้อง แย่งเอาที่หนึ่งก็ได้แค่จบสนามก็พอ
Here we go again. The festival. I love what they've done here. Another gathering place.
โอเค หน้าเส้นชัยแล้วครับ หาในตัดหน่อยเอาให้หมดหลอดเลย
So blessed to be with you on this journey.
โอเค
I'm not saying goodbye, but instead,
เรียบร้อย จบไป playlist นี้
I'm moving home. We'll surely meet again.
โอเคกลับมาที่โหมดฟรีได้
It's time to reap your reward.
จบแล้วเรียบร้อย
Your vehicle is ready for you to claim.
นะครับ ต่อไปเราต้องไปรับ reward นะครับ reward อยู่ตรงไหนเอ่ยของรางวัลอ๋ออยู่ไม่ไกลมากโอเคเดี๋ยวขับไป สบายๆนะ
What a trip! I don't see many other places.
เบรก โอเคถึงแล้ว ได้อะไรเป็นรางวัลเอ่ยมาดูกัน เอ๊ะรู้สึกจะเป็น เห็นแวบๆเหมือนเมื่อกี้จะเป็นอ่าเป็นแนวออฟโรดครับผม ใช่บอนโคหรือเปล่าเนี่ยนั่นไงฟอร์ดบอนโคครับผม คันนี้เลยนะ อ๋อเป็นคันที่เราเคยขับตอนคลิปก่อนหน้านี้นะ คันนี้ เป็นสี เงินฟ้านะครับลายน้ำทะเล ด้านหลังมี ห่วงยางด้วยผมจำได้ <laughs> ที่ชอบกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ท้ายกระบะ โอ้โห ฉากเปิดตัวเท่เชียว นี่ คันนี้เฟี้ยวที่ห่วงยางด้านหลังครับผมเวลาขับแล้วชอบกลิ้งไปกลิ้งมา
Dune progression on this playlist.
ไหนลองขับ เล่นดูหน่อย นี่ห่วงยางกลิ้งเวลา เลี้ยว
Experience the ocean. Now it's time to take to the skies.
กลิ้งเก่งมาก
This is an opportunity to see the island like you've never seen before.
ความแรงก็ไม่แรงมากมายเลย
Everything, everywhere, all at once.
นะสำหรับคันนี้ แนวออฟโรด แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค เอาว่าประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้มาเล่นดูสั้นๆเนาะ แค่สามสนามเป็นการแข่งเรือหนึ่งสนาม การแข่งแบบเครื่องบินหนึ่งสนาม แล้วก็การแข่งรถหนึ่งสนามนะครับสามสนาม เป็นประมาณนี้นะครับ เคลียร์แล้วเรียบร้อยสำหรับ Playlist Hawaii Scenic Tour สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยละกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นอะไรด้วยอีกก็ฝากติดตามกันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายจ้า